มาแล้วค่ะตามคำเรียกร้องของลูกค้าระบบออนไลน์ d e l ิเวอรบริษัท Harmony r i ไร e ร่วมกับบริษัทซัสติน่าจำกัดท่านสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ h a r m o n y r i f e co. th ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณนิจจาสวัสดีค่ะ

เป้าหมายของฮามนิไลนะคะそれは自然と人間調和したそういう社会を作ることก็คืออยากสร้างสรรนะคะสังคมนะคะให้เกิดความสอดคล้องระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ค่ะそして本当に食べて健康になるそういう食品を作ることですแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนานะคะสินค้าอาหารที่ปลอดภัยนะคะที่ทานแล้วสามารถทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะですから22年間

และเราก็เน้นใช้นะคะวัตถุดิบนะคะที่ปลูกแบบปลอดสารเคมีนะคะนำมาแปรรูปเป็นอาหารเป็นสินค้าที่ดีต่อสุขภาพและปลอดภัยต่อสิーーーー่งแวดล้อมค่ะเพราะว่ามนุษย์เรานะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาทำร้ายนะคะทำลายสิ่งแวดล้อมไปอย่างเยอะมากเลยค่ะ えー、苦しいそういう状況にありますそして食べ物も、えー、本当に食べて健康になるっていう食べ物は本当に少なくて、えー、ただ利益のためにね食べても、えー、体に悪いものを、ね、そういう製品が เอ่อたくさん今ーーーさまสุ per มาร์เก็ตด้วยโม่ขายสารได้มและสินค้าส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นตามท้องตลาดหรือสุ per มาร์เก็ตต่างๆนะคะรวนแล้วเป็นสินค้านะคะที่เน้นแต่ผลกําไรนะคะจะทานเข้าไปและไม่ดีต่อสุขภาพนะคะหรือไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึうう้นมากมายในโลกปัจจุบันนี้ค่ะนั่薬やือวิや食品添加物ですね เอยมันละก็ใช่มาดิมาตอนนี้ぽんぽんぽんนะคะสินค้าที่ปนเปื้อนนะคะไปด้วยยาฆ่าแมลงนะคะปุ๋ยเคมีนะคะหรือว่าสารปรุงแต่งสีกลิ่นสักเครต่างต่างก็มีอยู่ตามทั่วไปนะคะในอาหารแล้วก็สินค้าต่างๆต่างและมนุษย์เรานะทานเข้าไปทุกๆวันนะ และทําให้เป็นสาเหตุนะคะในการสะสมสารเคมีต่างๆแล้วสักวันหนึ่งก็ทําให้เกิดโรคมะเร็งหรือโรคต่างๆตามมาได้เองสาเหตุส่วนใหญ่นะคะคุณโอกาคิดว่านะที่ทุกคนป่วยไม่สบายนั้นมาจากอาหารทานที่มีการปนเปื้อนสารเคมีนั่นเองค่ะแต่คำถาม่ได้คือว่าโซยูอาหารที่ทำให้เそういうものを目的としてね22年間 แต่สำหรับบริษทัททรมโมนไรนะคะดำเนินการะะภายใต้วัตถุประสงค์ก็คือการผลิตสรนร้างนะคะอาหารที่ปลอดภัยนะสินค้าที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะยาไซยาคุ1年を通してกันว่70ぐらいの เอ่อเกษตรกรและผลไม้ต่างๆนะคะหนึปีนะคะตลอด1ปีเนะะี่ยโดยเฉลี่แล้วสามารถปลูกได้มากกว่า72ชนิดเลยทีเดียวค่ะเออ今からはですねเอ่อออนไลでご注文いただければเอ่อเดで皆さんのところにお届けすることができますและจากนี้ไปะ,ะทุกท่านสามารถที่จะสั่งสินค้านะคะของ Har ์โมนีไลทนะคะ <ね S 1> เป็นสินค้าที่ดีมีประโยชน์ต่อคนในครอบครัวของคุณนะคะโ<ね>ดยผ่านระบบ Del ิเวอรี่ออนไลน์

working together to provide a online delivery service. How's that? It's going to be wonderful news for all of us who like the products. So the way to access it is to go to the website, uh, harmonylife.co.th. See you there. <coughs> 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 ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปที่เป็นผู้ผลิตสินค้าออาร์แกนิกและสินค้าสุขภาพให้กับเราค่ะโอเค so as you can see we're standing outside the entrance to Harmony Life Organic Farm and uh you can see here it's uh these are the symbols for uh uh certifications so it uh has been awarded for example the USDA certification from the USA of course then we have Canada Organic uh, then we can have here um, from the EU right from Europe then we have iPhone from Germany then we have Organic Thailand and last of all we have Jazz from Japan six worldwide that's wonderful certification you can depend on and it's guaranteed high quality organic products. Okay so here at uh, Harmony Life Organic Farm there are three uh, factories on the property. Uh, we have uh, one, the one uh, of the factories is uh, where enzyme drinks are produced the second factory is where food is being produced and the third one is where cosmetics are being produced so then all three of them have been G certified, HACCP certified, halal certified also and uh, organically certified as well. So the founders desire Products, very healthy products. Uh, so he spent a lot of time researching, investing time in uh, trying things out. And uh, through these three factories, he's endeavored to uh, produce products that are not only good and healthy for us humans, but also for the environment. Yeah, ส่งต่อให้กับผู้ที่รักสุขภาพและใส่ใจในสิ่งแวดล้อมขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ See website harmonielife.co.th you at website,